ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่านวันที่ 2 พฤศจิกายน 2021 มีดังนี้ จงเข้มแข็งขึ้นในเราเถิด ลูกเอ๋ย ความอ่อนแอของเจ้าไม่ได้ทำให้เราห่างไกลเจ้า แต่กลับเป็นสิ่งที่ดึงดูดฤทธิ์อำนาจของเรา ซึ่งมีพร้อมเสมอให้แก่ใจที่ยอมจำนน ลูกเอ๋ย อย่ารู้สึกผิดเลย หากเจ้าต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่จงมาหาเราพร้อมความต้องการทั้งสิ้นของเจ้า และให้แสงสว่างแห่งความรักของเราครอบครองจิตใจของเจ้า ใจที่ยอมจำนนจะไม่ตัดพ้อบ่นว่าหรือดื้อดึงเมื่อต้องพบกับความยากลำบาก ใจที่ยอมจำนนจะรวบรวมความกล้าหาญและขอบพระคุณเราแม้ในความทุกข์ยาก การยอมมอบชีวิตให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเรา เช่นนี้เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจอย่างสูงสุด ลูกเอ๋ย การเงียบสงบและการไว้วางใจจะเป็นกำลังของเจ้า